สวัสดีค่ะ ตอนนี้หกโมงมาเช็คอินหลังเวทีแล้ว พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาไทยเบิงให้เบิงบรรยากาศหลังห้าน อันนี้ฟังไหนนี่ คันพี่น้อง มาเบิงหมอลำหมอลำหันหน้าออกฝั่งนี้ก็สิเป็นขวามือ ขวามือ อันนี้สิบันไดลงข้างหลังสิเด้อ นี่เด้อ ตรงนี้นะคะ เป็นล็อกพี่จอนล็อกแรก แล้วก็อันผ่าเต็นท์สีดำเป็นล็อก อ่าต้นหลิว แล้วฮักแพงนะคะ พี่จอนก็จะมีราวตรงนี้ให้ แล้วก็เดี๋ยวเอาศาสตร์เอาผ้าเต็นท์มามาจัดพื้นที่ข้างๆนี่ให้น้องฮักแพงเวลาคอนเสิร์ตน้องสิได้ลงมาเปลี่ยนชุดหมองนี้มันจะได้ทันเวลานะคะ ช่วง run ช่วง run คอนเสิร์ตนะคะ เพราะว่าน้องนั่งเต็นท์เดี๋ยวพาไปดูเต็นท์น้องมันอยู่ไกล มันอยู่ไกลเวทีเดี๋ยวมันจะไม่ทัน นี่นะคะ สังเกตฝนตก อันนี้ของพี่จอนแล้วก็ของต้นหลิวนะคะ มีผ้าเต็นท์ผ้าใบกันฝน ล็อกนี่ล็อกนี่บ่มีผ้าเต็นท์ผ้าใบน้ำมูค่ะพี่น้อง เมื่อวานต้นหลิวถามน้องน้องว่ายังไง
ถามแล้วน้องบอกว่าน้องไม่มีเงินน้องบ่มีเงินซื้อ ก็เลยโอ้จักสิว่าแนวใดเนาะ
น้องบ่มีเงินซื้อบัดนี้จังที่เฮาไลฟ์สดไปก่อนอันนี้บอกบอกพี่น้องนะคะ
เออ
เดี๋ยวเราได้เราได้มาเราก็ส่งต่อแบ่งปันนำใจกันนะคะ พี่น้องเดี๋ยวสิซื้อผ้าใบมาให้น้องถือว่ามาลัยที่เฮาได้มาอันเหลือนิดๆหน่อยๆก็แบ่งปันน้องนะคะ เอออะง่ายๆเลยก็คือว่า ถ้าพี่น้องนี่น่ะหลังฮ้านก็สิเป็นรถปั่นไฟแล้วก็แล้วก็เต็นท์หม้องนี้ก็สิเป็นเต็นท์หม้องที่เขาวางไมค์วางหยังเนาะค่ะ ของพี่ท็อปก็สินั่งอยู่นี่นะนี่แหละค่ะ เต็นท์เฮาก็ล็อกเฮาอยู่ข้างหลังตู้ไฟอ่ะไปเดี๋ยวสิพาไปหาน้องฮักแพงค่ะพี่น้องไปต้นหลิวนำทาง มาไปใส่ล่ะบ่แม่นถูกต้มติอยู่ไส
คุณดิคุณดิ
ถูกต้มแล้วว่ะใส่โอ้นั่นเด้เห็นแล้ว
คุณดิคุณดิ
<laughs> นี่พี่น้องย่างมาบ่กี่ก้าวเต้นน้องฮักแพงกับเต้นน้องฟ้าใสน้องกำลังลงหน้าอยู่
เอาหมอนี้คือว่าแต่งหน้า
ผู้เตยเดี๋ยว
ถ้าครูเต้ยมาแต่งให้
ก่อนสิถามน้องอ่ะถามเลยก่อนบ่
โอ๊ยปิดเสียให้เฮาแหน่
เอื้อยแต่งแล้วเด้
หมายถึงเอ้ย
สวัสดีค่ะ
เอื้อยแต่งแล้ว
เอ้ยแต่งแล้วแต่งแบบนี้บ่
แม่น
แต่งแบบนี้บ่เอาเร็วๆเพิ่นสิเปิดเพลงก่อน
แล้วได้ละเพิ่นดุยดุยซื่อๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องฮักแพงแต่งหน้าเองใช่ไหมวันนี้
แต่งเอง
ว้าว
สีคนละโทนกับพี่แบงค์เพราะว่าลืมวิชาเบิดแล้ว
แน่จังได๋ค่อยว่าลืมหมดแต่แต่งให้
นี่
อีหลีค่ะ
มื้อวาน
มีมีเท่าไหร่ตามมีตามเกิดเบิงเครื่องสำอางแบบ
ต้องต้องลืมถ้าเฮาบ่ลืมเดี๋ยวพี่แบงค์สิบ่มาแต่งให้เฮาต้องลืมจักหน่อยหนึ่งเออ
เออต้องลืมซะก่อน
พี่แบงค์หนูลืมอ่ะมาแต่งให้หนูหน่อยสิตัวอย่าเฮ็ดอะไปเฮ็ดหน้าตามีหยังมีหยังแปลกๆคือเป็นแนมหน้าแปลกๆ
พระอภัย ไหม
เออ เอาซ้อมซ้อมเอานำเบิ่งคิ้วเบิ่งพี่น้อง
แนมเบิ่งคิวซื่อๆ
ความตั้งใจ อย่าหายใจแรงเด้อพี่น้อง ค่อยค่อยหายใจ เดี๋ยวน้องสิ มันสิจวด <laughs> คิ้วมันสิเลยฮอดหู
เออ
เออ โอ้ยเฮ็ดเป็นตั่วล่ะ ใช้แนวลบคิ้วก็เป็นตั่วน่ะ
บ่มีแปรงลบเลยค่ะ
เออเอา
ตามนี้ตามเกินหนูบอกว่ามีอหย่างเอามา ดี ไอ วาย เป็นอันนั้น
เออ
เออ เอารู้จัก ดี ไอ วาย ก็เป็น เอามีหยังสิบอกน้อง มีหยังสิเว้ากับน้อง
มื้ออื่นมีอิหยังสิเกิดขึ้นบ่มาเบิ่ง
มีหยังสิเกิดขึ้นมื้ออื่นน่ะ
มีดราม่าค่ะ
มี
ดราม่าอิหยัง
มี มีมาซุมื้อหั้นล่ะ มันบ่แม่นแต่มื้ออื่นดอก
มาเลย
มาเลย หนูพร้อมรับแรงกระแทก
โอ๊ย มื้อนี้เลื่อนอ่านเม่นเบิดมื้อ
เออ
เอา
อุ๊ยมื้อนี้เลื่อนไปไสพ้อแต่ฮักแพงเต็มฟีดผู้ใดก็ว่าเอาเพลงนี้ออกจากหัวพ่อให้หน่อยพะนะ
เออ
เออ
บ่แม่นหนูตื่นขึ้นแล้วแชทแตกว่าซั่น
เออแม
เออ่
ม
เฟซบ่เชื่อบ่ Facebook เก้าสิบเก้าบวก
เออเออ
กระแส กระแสกำลังมา บวกหรือลบ
ต้องมาเจอกันค่ะพรุ่งนี้
เออ
เออ
ต้องมาเจอกัน มาเด้อพี่น้องบัตรหน้างานร้อยสามสิบบาท
บ่แม่นอันนั้นไผอาจสิเห็นในคลิปว่าอันนั้น
แม่นหยังล่ะ
อ่า อาจสิเป็นแบบว่าโชว์ของแทนบ่
เออ
อืม
No ค่ะ
โนค่ะยังไม่หมดค่ะ
เออ
ยังมีอีก
มันยังไม่หมดเขากักไว้อยู่เขา
มันมีเยอะกว่านั้นค่ะ
มื้อแท้มันสิหลายกว่านั้น
กักไว้อยู่
เอาสิเว้าสู่ฟังหลิว มีหยังสิบอกน้องมื้อนี้เราขึ้นไลฟ์สดพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นก็
เออ
โอ๊ย คอมเมนต์แตกคือกันไหลอ่านบ่ทัน
พี่แบงค์โทรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยคุยโทรศัพท์
เอารับโทรศัพท์ก่อน
ฮัลโหล
เอาพี่น้องมีหยังมีหยังเอาหลอกถาม
อย่ามาหลอกถาม
ต่อบ่นี่ลิขสิทธิ์มาต่อ
อิหยัง
มื้อนี้มื้อนี้มีเรื่องสิบอกน้องเราขึ้นไลฟ์สดป๊าด
เออ
ต้นหลิวถึงกับช็อก ช็อกไปเลยร้องไห้หนักมากร้องไห้จนแบบทิชชู่เบิดม้วนหนึ่งอะ
ฉันจะไปอยู่น้ำเธอแล้ว
เออบ่อยู่กับน้องแล้ว
ตัวหนูบ่ได้ดอก
เอาถ้าถ้าเธอว่าฉันตัวเธอคิดว่าเรื่องหยังเอาเดาเบิ้งฉันว่าเธอเดาเก่งไปแล้วเอา
<laughs> อีหลี มี
โอ้
เพิ่นย้านแต่เซอร์ไพรส์
ยมันบอกไม่หยัง
เพิ่นฉลาด เรื่องนี้บ่เธอบ่ฉลาดหรอกเรื่องเนี้ย
บ่มีดอกเรียกตัวซื่อๆหนาคือน้อย
เออ
เรียกตัวซื่อๆ
เอา
ตัวว่า
ร้องไห้อีหลี เบิด เบิด เบิดอั่นทิชชู่ม้วนหนึ่งอีหลี
ให้อีหลี พี่ให้อีหลี
ให้เพราะว่า
คนเบิ่งสี่ร้อยห้าร้อยคนน่ะในไลฟ์สด
เพราะว่าหนูสวย โอ้ยเพราะว่าหนูสวยพะนะ
<laughs> เพราะว่าหนูกองก้นว่าหนูกองก้นก็เลยให้
เพราะว่าหนูเต้นเมื่อคืนนี้เห็นบ่
เพลงกองก้นเต็มฟีดอยู่มื้อนี้อีหลีของน้องอะ เออ ก็นั่นแหละจะมาขอบคุณน้องฮักแพง เพราะว่าที่เรามีอยู่มีกินทุกวันนี้ เพราะว่ารู้จักกับน้องฮักแพงแล้วเป็นคนใกล้ชิดน้องฮักแพงเออแล้วบัดนี้อั่นพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นก็เอ็นดูเราก็ได้อยู่ได้กินได้ใช้ได้
ให้ให้ให้ อย่าให้
พี่จะบอกว่า
มาลัย
บ่บ่ได้อยู่กับหนูดอกมันเกี่ยวกับพ่อ
มื้อนี้อะ มื้อนี้ได้หลาย
พี่
พ่อแม่
ได้หลายกว่า
จะบอก
แม่
ฮักแพงอีก
พี่จะบอกว่า
ว่า
ได้มาได้หลายกว่าฮักแพงอีก
พ่อหน่องโอนมาให้หมื่นสองคนเดียว
โอนให้ไผ
ให้พี่
โอนให้
ป๊า
ต้นหลิว
ด
เออ ก็เลย
อีหลีบ่
เพราะเพราะว่าอันเอื่อยเอื่อยไปชี้แจงเนาะเพราะว่ามันมีมาลัยที่ว่าไหลกับหนูมีไหลกับหนูไหลกับ
เออ
พี่ปุ้ยแม่ติ๋มมันสะสมสะสมประประมาณเกือบหมื่นแล้วก็บอกว่าจ่ายค่าเกิบค่านั้นค่านี้เพราะว่าช่วงนี้เงินมันหมุนไม่ทัน
เออ
เออแล้วก็จ่ายค่าห้องมื้อเช้าสี่พัน
เออค่าน้ำค่าไฟรวมสี่พันกว่า
กว่า แม่น
เออ
เออก็เลยบอกว่าเออมันถ้าบ่เห็นมาลัยห้อยหน้าเวทีน่ะบ่ต้องสงสัยเด้อคือหนูมาจ่ายค่านั้นนี่
บัด เออซื้ออุปกรณ์อะไหล่เปิดวง
เออบัดนี้ แม่น
เออ
บัดนี้เพิ่นก็
อะไรก็มีหยังตุ้มหู อิหยังรองเท้าอิหยังจั่งซี้ล่ะ
เพิ่นก็
ก็เลยเอ็นดูบัดนี้
เพิ่นก็โอนมาก็มีแม่ศิริลักษณ์โอนมาให้ถึงจ่ายค่าข้าวค่าน้ำแล้วก็ให้มาลัยมาอีกพันหนึ่ง
เพิ่นกำลังเอามาค่ะ
เออ
แล้วก็พ่อน้องนี่เป็นคนโอนต่อมา
คนเดียวหมื่นสอง
แม่น มันพี่กดเข้าไปดูแชทอ่ะ
อ่ะ recap สั้นๆมันจะหมดเวลาแล้ว ก็คือว่าวันนี้เราได้หมื่นห้าพันห้าร้อยจากบ้านฮักน้องฮักแพง
หมื่นห้าห้าพัน หมื่นห้าพันห้าร้อย
เออ ไอริวก็เลยน้ำตาแตก <laughs> เอาไหม
พี่ก็เลยจะบอกว่า เอ้ย กุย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 ใครกุย
คุยเอื้อย
อุ้ยฉันอาบน้ำมาเลย
ต้องต้องขอบคุณน้องฮักแพงแล้วก็บ้านฮักน้องฮักแพงมากๆจริงๆ
เออ
เพราะว่าถ้าไม่รู้จักน้องทุกคนก็ไม่รู้จักเรา ทุกคนรู้จักเราเพราะน้อง
อืม
เพราะว่าเรามาถ่ายน้อง เออขอบคุณมาก
ก็ถ้าหนูบ่มีพี่หลิวบ่มีพี่แพ็กหนูก็อาจจะบ่มีแบบฮอดมื้อนี้แบบว่าเป็นกำลังใจช่วยเหลือหลายๆอย่าง
ๆเออ
ไม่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 ถ้าฉันไม่มีเธอฉันก็ไม่มียูทูบ
ไม่เราไม่มี
ไม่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 
<laughs> เออเอาให้น้องเว้า
ถ้าเราบ่มีพ่อพ่อแม่แม่บ่มีบ้านฮักก็บ่
เออ
อืม
มีแบบคนที่คอยสนับสนุนคอย support ทุกๆอย่างอีหลีเด้อค่ะ ถึงสิมีแค่หนูหนูก็บ่ได้แบบเอาเงินมาให้เอื้อยใช้เดะหนูบ่ได้หาเงินให้เอื้อยใช้เดะ
เออ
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 ก็คือทุกอย่างล้วนอยู่ที่พ่อพ่อแม่แม่ค่ะ เพิ่นจะเป็นคนแบบว่า
เออ
ขาดเหลือสิ่งใดเพิ่นก็สิเติมให้แต่งให้บ่แม่นแค่พี่หลิวพี่แพ็คทุกคนเลยพี่ๆแดนเซอร์
อืม
ใช่
อาจารย์นักดนตรี
ใช่ ได้ได้กันทุกคนเลยที่แบบเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับน้องได้เบิด เออ คนในองค์กรก็คือว่าได้เบิด อาจารย์นักดนตรีก็ได้
ขนาดหนูยังแบบ แค่เพิ่นให้แค่หนูเนี่ยหนูก็แบบ เกิดมาบ่เคยได้แหมค่ะ
เออ
แล้วเพิ่นเป็นไผเพิ่นบ่แม่นแบบอีพ่ออีแม่ของแท้ๆของหนูแหมแต่ว่าเพิ่นก็รักเราคือลูกอีหลี แล้วเพิ่นก็ให้จั่งซี้ให้หนูบ่พอแล้วให้คนอื่นอีกคนรอบข้างอีก
อืม อืม นั่นแหละเราก็เลยไม่ลืมที่จะแบบอยากจะขอบคุณน้องอยู่ตลอด
เป็นอิหยังที่แบบว่า
มื้อนั้นแม่ศิริลักษณ์โอนมาให้ก็ไปเว้าให้น้องฟังเนาะที่มื้อนั้นบอกว่าเออ
แม่พาก็โอนมาถึง
อืมแม่นเอ้ยแม่แม่พาแม่ศิริลักษณ์แล้วก็พ่อน้องแล้วก็ผู้ใดอีกพ่อคุณโก้อุ๊ยหลายคนมื้อนี้หลักๆเออ
แม่นหลายคน หลายคนเลย ที่ที่พ่อพ่อแม่แม่หนูเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าหนึ่งหนูอ่ะไปผูกสัมพันธไมตรีกับคนอื่นด้วยถึงอาจารย์นักดนตรีเออหนูก็เป็นฝ่ายเคารพอย่างจังซั่นจังซี่พอมาอยู่กับพวกพี่แม่นบ่หนูก็เป็นแบบนี้เป็นแบบกันเองบ่ได้ถือโต
เออ
หนูหนูเข้ากับคนง่ายหนูแบบหนูต้องการมิตรภาพแหมค่ะ
แบบ อิหยังจังซั่นจังซี่ อืม
การทำงานวงใหญ่ๆแบบนี้มันก็ต้องมิตรภาพอันดับแรก
อืม
เออ
แม่นบ่
เออ ความคิดดีความคิดดี
นี่ล่ะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบนี้
นั่นแหละก็เลย ก็เลยแบบซาบซึ้งและอยากจะขอบคุณอยู่ตลอด แต่ว่าเบิ่งแยงกันอยู่ตลอดล่ะ เราก็ช่วยกันผลักดันกันไปจั่งซี้ดูแลกันไป
โอ้ย
โอ๊ยอย่ามาจิ้มแข้วตอนเรากำลังซึ้ง โอ๊ย จิ้มแข้วตอนกำลังซึ้ง <laughs> เอออะก็ขอให้น้องฮักแพงก็ดังๆปังๆมันๆจั่งซี้ตลอดไป
ค่ะก็ขอให้เอื้อยและมันรวยๆคือกันเจริญรุ่งเรืองในการทำงานค่ะ
เออ ดังๆปังๆไปนำกันเด้อ
ดัง ๆ ไปน้ำกัน
สิหมุนดากอยู่นี่ล่ะสิเบิ่ง
เออ
อย่าว่าเด้อนี่
มันกองดากอีกมื้อแลงนะ
จับกลางโชว์เปิดเด้อนี่
เออสิท้าเบิ่งน้องกองดากมื้อแลงเด้อ
เออ
กองดาก
กองใดหุย
กองดากได้เหมือนแรง
มื้อแลงติดตามเด้อพี่น้องน้องมีท่าใหม่มาอีก
เออ
ทาไหมคะซ้อมเรียบร้อย
หาไม่
เออ เอาคลิปนี้ต้องขอบพระคุณบ้านฮักน้องฮักแพงแล้วก็น้องฮักแพงมากๆด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ
ขอบคุณพี่หรือพี่แพทด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับผมเอ่อเรื่องที่ดีเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องอย่าลืมซื้อกลุ่มปิดร้อยสามสิบร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะบัตรหน้า
หน้า
เออ
งานหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
งาน
เออไป
เออ
ตอนนี้แอมสังกะสีเรียบร้อย
เฮ็ดการบ้านมาดี
ถ้าผู้ใดพันซื้อกะฝากซื้อด้วยค่ะ
เออ
เออ
เออ